เปิด ห้า อันดับหนังฮิตติดกระแส ต้องบอกเลยว่าแฟนหนังห้ามพลาด เพราะแต่ละสัปดาห์มีหนังที่เรียกได้ว่ากระแสแรงจนฉุดไม่อยู่ ทำเอาแฟนคลับรอดูกันทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งหนังแต่ละเรื่องนักแสดงเล่นดีตีบทแตกมากจ้า สัปดาห์นี้จะมีหนังเรื่องไหนที่ฮิตติดกระแสบ้าง วันนี้ Mayaranking จะพาไปชมกันค่ะ
เริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ผมรู้สึกมั่นใจในตัวกิ่งมากเลย
กุมารค่ะ ซึ่งจะเป็นละครแนวชีวิตสยองขวัญนะคะ ซึ่งเรื่องย่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเป็นการเขาเรียกว่ามีความรักแบบลับๆที่ไม่เคยถูกเปิดเผยนะคะ แล้วก็รวงด้วยความไข้จนต้องสูญเสียทุกอย่าง แล้วเขาเรียกว่าแฝงไปด้วยความหลอนค่ะ กับสิ่งลี้ลับที่คุณเองก็สัมผัสได้นะคะ ซึ่งผู้กำกับก็คือคุณทิติพันธ์รักษาสัตว์นำแสดงโดยค่ะ คือคุณปานิสลาริกุลสุรการนั่นเองค่ะซึ่งแล้วก็มีคุณเด่นคุณงามเนตรนะคะ แล้วก็คุณสาวิกาชัยเชื้อมาร่วมแสดงด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาเลยค่ะ อันดับที่สี่
There's something wrong with the school.
เดอะนันสองนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหนังแนวสยองขวัญระทึกขวัญนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่า สยองขวัญน่าตื่นเต้นคุณผู้ชมในเรื่องเดอะนันสองเนี่ยเป็นภาคต่อนะคะจากเดอะนันภาคที่แล้ว ซึ่งกวาดรายได้สูงสุดค่ะด้วยตัวเลข สองพัน ล้านเหรียญในจักรวาลเลยทีเดียวค่ะซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะคะประเทศฝรั่งเศส บาทหลวงท่านหนึ่งค่ะได้ถูกฆ่าตาย ความชั่วร้ายก็แพร่กระจายค่ะ ด้วยเรื่องราวต่อเนื่องจากผลงานที่สร้างความโด่งดังนะคะไปทั่วโลกของซิสเตอร์ไอรีนค่ะ เมื่อเธอต้องเผชิญกับวารักผีในร่างแม่ชีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องราวเรื่องนี้ก็ได้คุณเทสซาฟาไมก้านะคะกลับมารับบทซิสเตอร์ไอรีนค่ะ พร้อมกับโจนาสโบเก้นะคะ แล้วก็สตอมรีดค่ะ รวมถึงแอนนาพอปเพเวลค่ะ แล้วก็เป็นผลงานไตรภาค ซึ่งต้องบอกว่าคุณบอนนี่อารอนจะกลับมารับบทเดิมค่ะ ก็คือเดอะนันนั่นเองค่ะ พร้อมด้วยเหล่านักแสดงที่มีความสามารถจากทั่วโลกเลยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเรื่องราวของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเป็นการสร้างผลงานแฟรนไชส์สยองขวัญที่กวาดรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ก็คือถึง สองพัน ล้านเหรียญทั่วโลกเลยค่ะ ภาพยนตร์ในจักรวาลนี้นะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็กวาดมาแล้วทั้งหมดสี่เรื่อง ซึ่งกวาดรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า สามร้อย ล้านเหรียญค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะก็คือ The เขาเรียกว่า Conjuring ทู นะคะ ก็คือ สามร้อยยี่สิบสอง ล้านเหรียญคุณผู้ชม แล้วก็มีอีก เจ็ด เรื่องที่กวาดรายได้ไปมากถึง สองร้อย ล้านเหรียญ แล้วเดอะนันก็มาติดอันดับอีกเช่นเดียวกันนะคะ ถัดมาเลยค่ะ อันดับที่สามนะคะ
I am the smartest person I ever met, and I can't figure it out, so I came to the second.
You are up to something, my friend.
ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสอีกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากรรมนะคะ เป็นเรื่องราวแนวชีวิตค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสนี้นะคะ คือภาพยนตร์ระทึกขวัญ สร้างจากนิยายเรื่อง Halloween Party ค่ะ โดยได้คุณอากาธาคิตตี้นะคะกำกับการแสดง โดยเจ้าของรางวัลออสการ์เคนเนสบาน่าค่ะ ในบทนักสืบชื่อดังนะคะก็คือแอร์กูปัวโรนะคะ ด้วยบทภาพยนตร์ที่ต้องบอกว่าผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ก็คือมีคุณไมเคิลกรีนฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิส มีอำนวยการสร้างโดยเคนเนสบาล่านะคะบาน่าคุณผู้ชมและจูดี้ฮอปส์ลันค่ะ ร่วมด้วยหลุยคิลลินนะคะ เจมส์พริชาร์ด ลิดลี่สกอต ไซมอนคินเบิร์กนะคะ แล้วก็คุณมาร์คการ์ดอนนะคะ ในฐานะผู้อำนวยการสร้างฝ่ายบริหารค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะก็คือเต็มไปด้วยการแสดงอันน่าทึ่งนะคะ ในบทบาทของตัวละครที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณคายอัลเลนนะคะ คุณคามินคอสติน คุณเจมี่ดอแนนนะคะ คุณทีน่าเฟย์ค่ะ แล้วก็คุณจูดฮิล แล้วก็มีคุณอาลีขานนะคะ แล้วก็มีเคลลี่ไลลี่ ลิคาโด สคามาชิโอ และมิเชลโยค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะเริ่มต้นขึ้นค่ะในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองที่เต็มไปด้วยบรรยากาศนะคะที่ชวนขนหัวลุกค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิสนี้เล่าถึงปริศนาอันน่าขนลุกค่ะที่มีคุณแอร์กูปัวโรนะคะเป็นนักสืบที่เกษียณตัวเองแล้ว แต่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามาใช้ชีวิตในช่วงเกษียณค่ะอยู่ในเมืองที่หรูหราที่สุด จนกระทั่งเขาได้เข้าไปร่วมพิธีกรรมนะคะก็คือการติดต่อกับวิญญาณ ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่นะคะที่สุดหลอนแห่งหนึ่งโดยไม่เต็มใจ และเมื่อแขกคนหนึ่งถูกฆาตกรรมลงคุณผู้ชมเขาบอกว่านักสืบวัยเกษียณนี้ก็ถูกผลักเข้าไปค่ะในโลกอันมืดมิดนะคะที่เต็มไปด้วยความลับมากมายเลยทีเดียวค่ะ ถัดมาเลยค่ะ อันดับที่สอง
You busy tonight?
You want to turn, eh?
จับมือผีนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังแนวสยองขวัญนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมเรียกวิญญาณค่ะคุณผู้ชม มาสิงสู่ที่ผิดพลาด ซึ่งจะนำไปสู่ความหายนะที่คาดไม่ถึง เส้นเรื่องหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็คือจะเกี่ยวข้องกับเกมในปาร์ตี้ของวัยรุ่นค่ะ ที่แต่ละคนก็จะสลับจับมือกันเป็นศพนะคะ ที่ถูกเก็บเอาไว้ ก่อนที่จะอนุญาตค่ะ ให้วิญญาณจากอีกฟากฝั่งมาสิงร่างของตนเอง แต่ก็มีข้อแม้ที่ว่าแต่ละคนนะคะจะถูกสิงเนี่ยอยู่ได้แค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ หรือไม่เช่นนั้นนะคะคือเขาบอกว่าวิญญาณเหล่านั้นจะอยากอยู่ต่อมากกว่าที่เราอยากให้อยู่นั่นเองค่ะ โดยสำหรับมีอานะคะก็คือเกมนี้เขาบอกว่าก็ยิ่งตึงเครียดขึ้นไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเมื่อเธอต้องเผชิญกับปมเกี่ยวกับครอบครัวที่เธอซ่อนเอาไว้ นอกจากนี้ค่ะยังมีนักแสดงอย่างคริส อโรซิโอนะคะคุณโซอี้ เทาเคสนะคะแล้วก็คุณโจเบิร์ตแล้วก็มีคุณมิเรนดาออตโตมาร่วมเสิร์ฟความสยองในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับของเขาเรียกว่าศิลปินอย่างที่เชมบอกไปคุณผู้ชมก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะถัดมาเลยค่ะในอันดับที่หนึ่ง
Let's fly, baby! Bring it!
โคตรคนทีมมหากาฬสี่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนังแนวแอคชั่นผจญภัยนะคะแล้วก็ระทึกขวัญด้วยซึ่งต้องบอกว่าได้ทีมงานทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ค่ะออกไปทำภารกิจโดยคราวนี้ต้องไปบุกโรงเก็บอาวุธเคมีเก่าคุณผู้ชมของกัสฮาฟีในลิเบียคุณผู้ชมนะคะซึ่งต้องบอกว่าเขาก็เพื่อที่จะสกัดกั้นนะคะลามัสค่ะในการปฏิบัติการลุยเดี่ยวนั่นเองค่ะเพื่อขโมยตัวจุดชนวนหัวรบนิวเคลียร์ไปนะคะให้ผู้ที่ว่าจ้างสุดชั่วร้ายอย่างโอซาลอสนะคะก็คือเขาบอกว่ารามัสเนี่ยเป็นอดีตนักค้าอาวุธชาวอังกฤษค่ะที่มาพร้อมกับกองทัพของเขานะคะแล้วก็ได้ขโมยกระเป๋าบรรจุตัวจุดชนวนหัวรบนิวเคลียร์ไปแล้วก็ได้หลบหนีไปกับทีมงานนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยก็คือจะหยุดเขาไว้ได้หรือไม่คุณผู้ชมนะคะก็คือตัวชนวนเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับเรื่องหนังแนวแอคชั่นโคตรคนทีมมหากาฬสี่นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ห้า หนังฮิตติดกระแส บอกได้คำเดียวว่ากระแสแรงจนฉุดไม่อยู่จริงๆ ใครที่ไม่อยากพลาดรายการ Mayaranking ติดตามได้ที่เพจ maya ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์นะคะ